สวัสดีครับ ผมนายเจรนากุศนิทมาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติคณะนิเทศศาสตร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานโอท็อปซุ้มของกรุงเทพมหานครเองนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่นี้อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเอามาจากไหนและขายได้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันเลย พี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เอกชัยครับผม
พี่เอกชัยนะครับ วันนี้เอาสินค้าอะไรมาจำหน่ายที่งานวันนี้
ก็จะเป็นพวกทองเหลืองครับชื่อกลุ่มอาชีพของเราชื่อกลุ่มทองเอกสยามครับกลุ่มอาชีพ
สินค้าทองเหลือง กลุ่มอาชีพกลุ่มอาชีพทองเอกสยามนะครับ เป็นสินค้าอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเป็นพวกทองเหลืองพวกถังพวกกระทะที่ว่าใช้งานได้จริงแล้วก็โชว์ได้
ใช้งานได้จริงโชว์ได้ด้วย เป็นสินค้าที่ทำขึ้นมาใหม่
ก็จะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมกัน
ทั้งเก่าทั้งใหม่เลยใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนี้เราก็เอามาหลอมใหม่
มาหลอมใหม่นะครับ
แล้วอย่างพวกเป็นงานตอกลายนี่
เป็นงาน handmade ทุกอย่างเลยครับ handmade ทุกอย่างเลย แล้วสินค้าพวกนี้ได้รับรางวัลหรือเปล่าครับ
ก็ได้สามดาว
ได้รับรางวัลของโอท็อปสามดาวเลยนะครับ ใครที่สนใจติดต่ออยากหาติดต่อภายหลังสนใจที่จะซื้อมีจำหน่ายที่ไหนครับ
ก็ มีนามบัตรให้ด้วยครับ
อ๋อมีจำหน่ายแล้วจำหน่ายที่เว็บไซต์
เว็บไซต์ยังยังไม่ ส่วนมากเราจะออกแต่งานแสดงสินค้า
อ๋อนะครับที่สนใจไม่ทันในงานนี้นะครับ ก็ งานแสดงสินค้าอื่นๆฮะตามเลยอาจจะได้นะครับ
ฮะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ขายดีแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
บาย